เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเปาเกมเมอร์ Channel วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Minecraft PE Pocket Edition เวอร์ 0.15.4 นะครับ ภาษาไทยนะครับ จากเครดิตจากPSSING นะครับ เป็นพี่ผมเอง พี่ไม่แท้หรอก แต่ก็แค่รู้จักกันนะครับ ซึ่งพี่เขาได้ edit มาใหม่ก็คือนะครับปลดล็อก skin ทุก skin เลย ปลดล็อก skin pack ปลดล็อก skin pack หมดเลยนะครับ มาแล้วก็นะครับปรับเป็นภาษาไทย เพลงในเกมด้วยนะครับ ยังมีเพลงในเกมด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นแบบหน้าตาของ Win 10 อีกด้วยนะครับ Windows 10 เลยนะครับ พร้อมในเกมก็จะเป็นshader นะครับ เป็น shader สวยมากนะเหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดหรือการเอาการรีวิวบ้านหรือการรีวิว mod นะครับ หรือการสร้างบ้านหรือการแจก map หรืออะไรต่างๆนะครับเหมาะมากนะครับ สวยมาก เครดิตจาก PSING นะ SSRENG พูดไม่ชัดนะครับ อ่ะ ครับเดี๋ยวหาว่ากูเฮ้ยไปก๊อปของคนอื่นมาอีกนะครับ กูก๊อปก็จริงแต่กูให้เครดิตแล้วนะครับ มานี่ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามนะครับ 0.14 นะครับ มาน่าน่านี่ครับผมมาซึ่งก็เป็นอะไรที่โคตรสวย โคตรพ่อโคตรแม่สวยเลยนะครับ ดูครับ บวกไปด้วย shader นะครับ หน้าตา Win 10นะครับ หน้าตา Win 10 เพลงในเกมนะครับ แล้วก็ปลดล็อก skin pack งอเป็นอะไรที่สุดยอดนะสุดยอดต่างเปล่าหยัดปลอมหยัดไหมเออสุดยอดมาก สุดยอด สุดยอด นี่หยัดปลอมวิ่งอ่ะมันเยี่ยมเงอวิ่งวิ่งหยัดปลอมวิ่งวิ่งนะครับก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ช่องพี่เขาด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผมอ๋อแล้วก็วิธีการหาช่องพี่เขาง่ายๆเลยครับ พิมพ์ไปว่าSSRENG นะครับ ก็เจอแล้วนะครับ ไปละสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again yesterday. Bye ครับ ใครอยากโหลดนะครับ ลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เลย Bye เชื่อเปิด